Flash sale นาทีทองแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ลูกค้า flash sale นาทีทองแค่ 15 นาทีเท่านั้น กดให้ได้กดให้ทันนะคะ ลูกค้านะ กระดาษทิชชู่นะคะ ลูกค้ากระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่นะคะ ลูกค้านะ1หิ้วมี 5 ห่อค่ะ 30 บาทเท่านั้น 1 หิ้ว 5 ห่อ 30 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า กดให้ได้กดให้ทันกันนะ ลูกค้านะ ปกติราคา 100 บาทนะคะ ลูกค้านะ ปกติ 1 หิ้ว 100 บาทนะคะ ลูกค้า 1 หิ้วมี 5 ห่อนะคะ ตกห่อละ 6 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารีบกดเลย กระดาษทิชชู่แผ่นใหญ่นะคะ ลูกค้านะหนานุ่มซึมซับดีไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยนะคะ ลูกค้าใช้เช็ดหน้าได้นะคะ ลูกค้านะลายเป็ด1ห่อมี 80 ดึงค่ะ ลูกค้าลายนก1ห่อมี 100 ดึงนะคะ ลายเป็ด1หิ้ว5ห่อ30 บาท ลายนก1หิ้ว5ห่อ33 บาทค่ะลูกค้า รีบจิ้มรีบกดกันได้เลยนะคะ ลูกค้านะ flash sale นาทีทองให้แค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ปกติหน้าร้านขายอยู่ที่ 100 บาทนะคะ ลูกค้านะ กดได้กดจิ้มได้จิ้มเลยนะคะ ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าสั่ง1หิ้วจะมีค่าส่ง 37 บาทนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าสั่ง1หิ้วจะมีค่าส่ง 37 บาท ถ้าลูกค้าสั่ง2หิ้วขึ้นไป ลูกค้าเก็บคูปองส่งฟรีกับคูปองส่วนลดค่าจัดส่งที่ตะกร้าเหลือง แล้วลูกค้าจะได้ค่าส่งเหลือแค่ 17 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ถ้าลูกค้าเก็บคูปองแล้วลูกค้าสั่ง2หิ้วขึ้นไป ลูกค้าจะเสียค่าส่งแค่ 17 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าสั่ง7หิ้วส่งฟรีค่ะลูกค้าสั่ง7หิ้วส่งฟรีนะคะ มีเก็บเงินปลายทางทุกออเดอร์ทุกบ้านนะคะ ลูกค้ามีเก็บเงินปลายทางทุกออเดอร์ทุกบ้านเลยนะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะ ใครได้ราคาเท่าไหร่กันบ้างพิมพ์ให้แม่ค้าหน่อยนะคะ ลูกค้านะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าเข้ามาแล้วกดแชร์คนละ1แชร์แล้วกดรับโปรได้เลยนะคะ กดแชร์คนละ1แชร์แล้วกดรับโปรได้เลยค่ะ กดติดตามแม่ค้าแล้วเก็บคูปองส่วนลดค่าจัดส่งกับคูปองส่งฟรีที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อด้วยนะคะ กดติดตามแม่ค้าแล้วเก็บคูปองส่วนลดค่าจัดส่งกับคูปองส่งฟรีที่ตะกร้าเหลืองก่อนสั่งซื้อด้วยนะคะ ลูกค้า แผ่นใหญ่ห่อใหญ่เลยนะคะ ลูกค้านะแผ่นใหญ่ห่อใหญ่เลยนะ ลูกค้านะ เฉลี่ยแล้วตกห่อละ6 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะ flash sale นาทีทองแค่ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ ลูกค้ารีบจิ้มรีบกดรีบสั่งกันเข้ามาได้เลยนะ ลูกค้านะ กระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดหน้าได้นะคะ ลูกค้านะ แผ่นใหญ่เลยนะคะ ลูกค้าหนานุ่มซึมซับดีไร้ฝุ่นไม่เป็นขุยนะคะ ลูกค้านะ แผ่นใหญ่ ๆ กันเลยจ้าลายเป็ด1ห่อมี 80 ดึงนะคะ ลายนก1ห่อมี 100 ดึง ลายเป็ด1หิ้ว5ห่อ30 บาท ลายนก1หิ้ว5ห่อ33 บาทค่ะลูกค้า ปกติหิ้วละ100เลยนะลูกค้านะ วันนี้ flash sale นาทีทอง 15 นาทีเท่านั้นลูกค้ารีบกดรีบจิ้มกันได้เลยนะคะ ลูกค้านะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์สั่งแล้วให้แม่ค้าหน่อยนะคะ ลูกค้านะ กดแชร์แล้วกดรับโปรกันได้เลยนะลูกค้านะ กดแชร์คนละ1แชร์แล้วกดรับโปร30 บาทกันได้เลยนะคะ ลูกค้านะ ใครมีคำถามถามได้นะคะ ลูกค้านะ ใครมีคำถามถามได้เลยนะ กดให้ไวกดให้ทันนะคะ ลูกค้านะราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะลูกค้านะคะ ลูกค้านะ ถ้าเกิดว่าสินค้าหมดคือหมดโปรไปด้วยนะคะ ลูกค้านะ เพราะฉะนั้นลูกค้ารีบจิ้มรีบกดให้ทันนะคะ ลูกค้า flash sale นาทีทองให้ 15 นาทีเท่านั้น ถ้าลูกค้ายังเห็นราคา 30 บาทอยู่ ลูกค้ารีบจิ้มรีบกดเลยนะคะ ลูกค้านะ ก่อนที่ราคาจะปรับเป็น 100 บาทนะลูกค้านะ ถ้าลูกค้ายังเห็นราคา 30 บาทอยู่ลูกค้ากดสั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้ามีเก็บเงินปลายทางทุกออเดอร์นะคะ มีเก็บเงินปลายทางทุกออเดอร์ สั่ง 2 หิ้วขึ้นไปนะคะ ลูกค้าสั่ง 2 หิ้วขึ้นไป ค่าส่งจะอยู่ที่ 17 บาทนะคะ ลูกค้านะ ถ้าลูกค้าสั่ง 7 หิ้วส่งฟรีนะคะ ลูกค้าสั่ง 7 หิ้วส่งฟรีค่ะ ลูกค้านะ